INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผมรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปรู้จักกับของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดลหรืออื่นๆนะครับผมทางเราก็จะทำการแกะกล่องมารีวิวให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันครับผมว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะครับแหม่ โดยสำหรับวันนี้นะครับผมก็ยังเช่นเคยครับผมกับ Cardfight Vanguard ภาษาไทยนะครับผมหรือที่เรียกว่าไทย Edition นั่นเองนะครับอ่าเพราะว่าปกติแล้ว Cardfight Vanguard นั้นจะเป็นต้นตำรับของภาษาญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็มีการทำเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาอื่นๆตามมา โดยของไทยนั้นก็ได้รับการแปลถูกต้องตามลิขสิทธิ์เหมือนกัน ดังนั้น Cardfight Vanguard ภาษาไทยนั้นจึงไม่ใช่ของปลอมแต่อย่างใดนะครับเป็นของแท้แน่นอนสำหรับในวันนี้นะครับก็จะเป็นพี่ชินรับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยจ้าสวัสดีครับ และในวันนี้นะครับเราจะไม่ได้ทำการรีวิวแต่อย่างใดแต่วันนี้จะเป็นการรีวิวแบบเร่งด่วนก็คือการแกะอย่างเดียวนั่นเอง คือพี่ชินจะไม่อธิบายว่าแต่ละตัวเอฟเฟกต์เป็นยังไง มีลูกเล่นยังไงบ้าง คลิปนี้จะไม่ว่ากันนะครับผม คลิปนี้จะทำการแกะ ชุดใหม่ ของใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมที่เพิ่งมีการวางจำหน่ายไปสดๆร้อนๆนะครับผมกับชุด วี จี ที บี ที ศูนย์ สี่ หรือ Booster หมายเลขสี่นั่นเอง ซึ่งก็จะออกมา สอง กล่องนะครับผมมีกล่องสีเทาหรือจะดูเป็นขาวก็ได้ อันนี้คือแล้วแต่ชอบนะครับ กับสีเขียวซึ่งออกแนวเขียวเข้ม เพราะว่าถ้าเกิดเป็น บี ที ศูนย์ หนึ่ง สอง เนี่ยอันนั้นจะเป็นเขียวแนวเขียวอ่อนไปแล้ว อันนี้เลยจะเป็นเขียวที่เข้มขึ้นอาจจะเรียกว่าเขียวเข้มก็ได้นะครับผมหรือจะเรียกว่าเขียวป่าไม้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครชอบไม้ป่าเดียวกัน อันนี้คือพี่ชินไม่ยุ่งนะจ๊ะ อะไรของพี่ชินเนี่ยนะครับสำหรับในวันนี้ครับผมเดี๋ยวพี่ชินจะขอเริ่มต้นที่การแกะกล่องเจ้า Booster Deck นะครับผม วี จี ที บี ที ศูนย์ สี่ หนึ่ง คือกล่องสีเทานี้ก่อนเลยนั่นเอง คือจะแกะให้ดูว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะครับผม พวกลายต่างๆ หรือว่ารูปต่างๆ นั้นเดี๋ยวไว้รีวิวกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้จะเร่งด่วน คือจะเน้นเลยว่าข้างในนั้นมีตัวอะไรบ้าง เพราะว่ามีน้องๆหลายคนนะครับผมอยากจะรู้ว่าก่อนจะซื้อเนี่ยเจ้ากล่องในข้างในนั้นมีการ์ด clan ไหนอย่างไรอย่างละกี่ใบบ้าง เดี๋ยวพี่ชินจะแกะให้ดูอย่างเดียวครับผม เพราะว่าเรื่องของ skill นั้นเดี๋ยวพี่ชินจะต้องแยกเป็น clan clan ไป อ่ะงั้นมาแกะดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าข้างในมีอะไรบ้าง ระหว่างพี่ชินแกะนะครับผมก็ฟังไปด้วยละกันนะครับสำหรับในชุดนี้นะครับผมเป็นชุด booster deck ดังนั้นเนี่ยจะไม่ใช่ชุดที่ซื้อหนึ่งกล่องแล้วเล่นได้เลยนะครับผมจะเป็นจะต้องซื้อสี่กล่องให้ครบถึงจะเล่นได้นะครับเพราะว่า booster นั้นคือหนึ่งกล่องนี้จะมีหลายๆ clan ปะปนกันไปแล้วหนึ่งตัวอ่าหนึ่งกล่องนั่นก็คือจะมีแค่แบบละหนึ่งตัวเท่านั้นไม่มีซ้ำกันสี่ตัวเหมือนเป็น trial deck ไว้เริ่มเล่นนะครับผมแต่ว่าแน่นอนครับว่าความเป็น booster deck นั้นถ้าเกิดน้องซื้อครบสี่กล่องนั้นความเก่งกาจแล้วก็ก็จะได้เปรียบ ชุด ที ดี ชุดเริ่มเล่นนิดชุดเริ่มเล่นนิดหน่อยเพราะว่าจะมีการ์ดที่ชุด trial deck ไม่มีอย่างเช่นตัวการ์ดพิทักษ์หรือที่เราเรียกภาษาอังกฤษว่า Perfect Guard หรือเรียกย่อๆว่า พี จี นั่นเองนะครับผมอ่างั้นโอเคงั้นมาดูกันเลยดีกว่าว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างพี่ชินทำการแกะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยใน วี จี ที บี ที ศูนย์ สี่ หนึ่ง หรือก็คือกล่องสีเทานี้นะครับผมจะมีประกอบด้วยกันทั้งหมดสาม clan หลักๆนะครับอ่าก็จะมี clan ที่เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่เลยนั่นก็คือ clan Shadow Paladin นั่นเองอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีอีก clan หนึ่งที่ปรากฏตัวมาตั้งแต่ชุดแรกแล้วก็ชุดสองนะครับผมนั่นก็คือ clan เมกาโคโลนีนั่นเองซึ่งการออกมาในสองชุดแรกนั้นยังไม่เพียงพอต่อการเล่นนะครับผมดังนั้นก็ยังไม่สามารถเล่นได้แต่ในตอนนี้คือสามารถเล่นได้แล้วนะครับแล้วก็จะมีเศษเศษนะครับผมแต่จริงๆแล้วไม่อยากใช้คำว่าเศษเรียกได้ว่าถูกแยกดีกว่านะครับนั่นก็คือของ royalpaladin นั่นเอง จริงๆ royalpaladin นะครับผมในชุดนี้จะมีทั้งหมดสี่ใบนะครับเพียงแต่ว่าจะถูกแยกเป็นอย่างละสองใบสองใบแรกคือจะอยู่ในกล่องสีเทากับอีกสองใบที่เหลือนั้นจะอยู่ในกล่องสีเขียวนั่นเองนะครับผมอันนี้คือจะเป็นครั้งการครั้งแรกที่หนึ่ง clan ถูกแยกเป็นสองกล่องนั่นเองนะครับผมเป็นการเป็นครั้งแรกแต่ว่าก็ต้องมันช่วยไม่ได้จริงๆเพราะว่าการชุดนี้ค่อนข้างจะเยอะปริมาณค่อนข้างจะมากนะครับผมโดยเฉพาะเจ้า Shadow เนี่ยแค่ clan เดียวก็กินมาตั้งยี่สิบสองใบเยอะมากๆครับดังนั้นเนี่ย clan อื่นก็เลยโดนเบียดเบียดไปนั่นเองอย่าไปซีเรียสครับผมก็ใครอยากเล่นก็ซื้อครบแค่นั้นเอง สำหรับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่า Shadow นั้นให้อ่ามากี่ใบยังไงบ้างนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวขอเริ่มที่เกรดศูนย์ก่อนละกันนะครับผมก็จะมีเกรดศูนย์เป็นตัวเริ่มให้ครับผมกับฟูเบลนั่นเองนะครับอ่า แล้วก็จะมีเกรดศูนย์อีกตัวหนึ่งชื่ออ่าแชปบัสนะครับผมแชปเบลนะครับคือพอดีชื่อเอาอาจจะออกเสียงยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นการแปลภาษาอังกฤษเป็นไทยอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเกิดพี่ชินออกเสียงไม่ถูกต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมพอดีไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษจริงๆนะครับโอเคสองตัวนี้คือเป็นตัวที่ไม่มี trigger นะครับผม trigger กันบ้างดีกว่าเกรดศูนย์ใบแรกอ่ะใบ trigger ใบแรกละกันกับ Abyss Freezer นะครับผมเป็น Draw Trigger แล้วก็มี Dark Side Tempester นะครับผมอ่าก็จะเป็น Stand Trigger แล้วก็ตัวต่อมาก็จะเป็น Grim Reaper นะครับผมและสุดท้ายก็คือ Abyss Healer นั่นเองดังนั้นถ้าเกิดสังเกตก็คือจะเป็น trigger แบบสมดุลคือมีครบทั้งสี่ชนิด Stand Draw Critical แล้วก็ Heal นั่นเองก็เกรดศูนย์ที่เป็น Shadow ก็จะมีทั้งหมดหกใบเท่านั้นนะครับผมอ่าแต่ก็เพียงพอต่อการเล่นแล้วเพราะว่า trigger ครบแล้วครับผมซื้อสี่กล่อง trigger ครบสิบหกใบก็จัดเล่นได้ทันทีนะจ๊ะ มาดูเกรดหนึ่งกันบ้างดีกว่าครับผมกับตัวแรกเลย กูลูลูบราวนะครับผมอ่ะชื่อออกเสียงยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นแนวสัตว์ปีศาจชื่อออกจะแปลกๆนิดนึงแต่ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่งเลยทีเดียวนะครับผมเร่งพลังได้สูงมาก ตัวต่อมานะครับผมแม่มดสัพพยานะครับผมอา อาเรียนลอตนะครับผมอ่าก็คือจะเป็นเกี่ยวกับแนวแม่มดที่ใช้วิชาเกี่ยวกับทางเคมีนั่นเองนะครับผมก็จะมีตัวยาต่างๆนะครับ อ่าก็คราวนี้มาดูเกรดหนึ่งตัวถัดมาดีกว่าเพราะว่าเรื่อง skill นั้นเดี๋ยวไว้ว่ากันคลิปหน้านะครับ อ่ากับโลทมินนะครับผมอ่าชื่อว่าแม็กลิวนั่นเองนะครับชื่อออกยากนิดหนึ่งชุดนี้เพราะว่าแนว Shadow Paladin ชื่อออกเสียงยากทุกตัวครับตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดพิทักษ์หรือก็คือ Perfect Guard นั่นเองนั่นนะครับผมว่าจะต้องมีทุก clan นะครับเกรดหนึ่งตัวถัดมาครับผมกับ Blaster Javelin อ่านี่ก็จะเป็นตัวเด็ดตัวหลักอีกตัวหนึ่งเลยของ clan Shadow ในตอนนี้นะครับผมและตัวสุดท้ายก็คือปราดสีดำอาชาลอนนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะคล้ายๆกับมาลอนเป็น unit พลัง แปดพัน ที่ทุก clan จะต้องมีซึ่งไม่มีเอฟเฟกต์เกรดหนึ่งก็จะอ่ามีตัวหนึ่งครับผมเกรดหนึ่งเป็นสุดท้ายก็คือโดลันบรันนั่นเองนะครับผมก็จะคล้ายๆกับวิงกันนั่นเองเป็นเรียกว่าเป็นตัวที่อยู่ขั้วตรงข้ามอยู่คู่แค้นกันแต่ตอนนี้เกรดหนึ่งทั้งหมดของ royalpaladin ก็จะมีทั้งหมดหกใบเท่านี้ครับผมอ่ะก็เรียกได้ว่าแต่ละตัวหน้าตาก็ดูโหดร้ายดูเก่งกาจเลยทีเดียวครับผมเพราะว่าจะเป็นแนวตรงกันข้ามกับอ่า royalpaladin นั่นเอง ส่วนใครอยากจะรู้ว่าคอนเซปต์การเล่นของ Shadow Paladin เป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวไว้รอกันในช่วงอ่าคลิปอ่ารีวิว unit แล้วก็ clan ของ clan Shadow ทีเดียวละกันจะได้ไม่งงนะจ๊ะโอเคมาดูเกรดสองมาดีกว่าครับผมกับนี่เลย สตรีแห่งความมืดมาหาครับผมอ่าก็จะเป็นเกรดสองที่สามารถเรียกพวกพ้องได้อีกตัวนี้ก็เก่งมากๆเลยครับผม มาดูเกรดสองตัวถัดมาบ้างกับปราสาทโลกปีศาจดอนเนอร์ชูลากนะครับผมก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถเร่งพลังในฝั่ง rear guard ให้ถึง สองหมื่น ได้เก่งมากๆครับ เกรดสองตัวถัดมาก็จะเป็นปราสาทโลกปีศาจฟากาลิต้าครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัว Special Intercept นั่นเองก็คือพอมาช่วยป้องกันปุ๊บพลังก็จะกลายป้องกันจะกลายเป็น หมื่น เก่งมากๆครับผม เกรดสองตัวถัดมาครับผมก็จะเป็นตัวที่เรียกว่าช่วยเร่งจั่วให้เราอย่างหนักหน่วงกับแม่มดกะโหลกเนวานครับผมเรียกได้ว่าเป็น unit ตัวแรกที่มีพลังโจมตีเพียงแค่สามมาเท่านั้นแต่เอฟเฟกต์เธอดีมากครับช่วยเร่งจั่วได้ดีมากๆเลย เกรดสองตัวต่อมาก็ต้องเป็นตัวที่เรียกได้ว่าทุก clan ก็ต้องมีอีกครับผมกับอัศวินแห่งความมืดลูกอสก็คือพลังโจมตี หมื่น แล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์นั่นเองเป็นตัวโจมตีมาตรฐานครับและ unit ใบสุดท้ายครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นร่างอวตารนะครับผมของพระเอกไปพักหนึ่งแล้วก็เป็นของเจ้าอ่าเจ้าเลนตัวหน้ากล่องด้วยก็คือ Blaster Dark นั่นเองครับผมอ่าก็เรียกได้ว่าเป็น unit ที่ทุกคนหมายตาหรือว่าจับจ้องอยากจะเป็นเจ้าของกันเพราะว่าเป็นตัวที่เรียกเป็นคู่ปรับกับอ่า Blaster Blade อะไรก็ว่าได้เก่งมากๆแล้วก็หน้าตาดีมากๆด้วยครับผมนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ clan อ่า Shadow เกรดสองนั่นเองครับก็จะมีทั้งหมดห้าใบโอเค หกใบขอโทษพี่ชินขอโทษครับมีทั้งหมดหกใบข้างบนห้าข้างล่างหนึ่งบวกกันเป็นหกครับแหมพี่ชินนี่ตกเลขอีกละตลอดเลย มาดูเกรดสามบ้างดีกว่าครับผมว่ามีอะไรบ้างอ่ะเกรดสามใบแรกกับนี่เลยครับผม ปีศาจหอกเงินกูซิออนนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น unit ที่สามารถเร่งพลังถึง สองหมื่น ได้เหมือนกันกิน counter blast มากนิดหน่อยนะครับเกรดสามตัวถัดมาก็จะเป็น Dark Metal Dragon อ่านี่มีมีมังกรความมืดมาอีกตัวหนึ่งละตัวนี้ก็จะเป็น unit ที่เร่งพลังถึง สองหมื่น ได้เหมือนกัน ตัว unit ถัดมาครับผมก็จะเป็นนักเวทแห่งความมืดอ่าแบทแฮมคานะครับผมไม่ใช่แบ็คแฮมนะครับตัวนี้ก็จะเป็น unit ที่มีความสามารถคล้ายๆกับ Gigantic Charger เพราะว่าก็คือจะสามารถเปิดกองไม้บนแล้วก็เรียกเข้ามาในสนามได้เลยก็เพราะยังไงเนี่ยมันจะมีความกลิ่นอายเป็นพาลาดินผสมอยู่นั่นเองนะครับผมเพราะว่าชื่อ clan เขาบอกแล้วว่ามันคือ Shadow Paladin ความสามารถในการเรียกพวกพ้องก็ยังมีอยู่นะครับผมไม่ใช่ไม่มีเลย และ unit เกรดสามใบสุดท้ายซึ่งเป็นตัวหน้ากล่องด้วยนั่นก็คือ Phantom Blaster Dragon ครับผมซึ่งเป็นแบบฟลอยและนั่นนะครับผมว่าความเก่งกาจของ unit นี้ทุกคนก็ต้องรับรู้ดีจากการดูอนิเมะหรือว่าได้อ่าลองเล่นมาบ้างแล้วก็ดีนะครับผมซึ่งเป็น unit ที่เก่งกาจมากเร่งพลังได้สูงมากแถมเพิ่ม critical ให้ตัวเองด้วยเรียกได้ว่า unit ตัวนี้เด็ดสุดๆครับผมนี่ก็จะเป็น unit ทั้งหมดของ clan อา Shadow Paladin ที่ปรากฏในชุดนี้นะครับผมก็จะมีเกรดสามให้ทั้งหมดสี่ใบนะครับอ่าเกรดสองก็จะมีหกใบนะครับอุ้ยหลุดไปตัวหนึ่ง อ่าเกรดหนึ่งก็จะมีให้หกใบเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เกรดศูนย์ก็จะมีให้หกใบรวมทั้งสิ้นก็จะเป็นยี่สิบสองใบพอดีครับผมเรียกได้ว่าสามารถจัด deck ได้หลากหลายรูปแบบเลยนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ Shadow Paladin ในชุดนี้นั่นเองครับผมเจ๋งมากๆใครอยากจะจับจองเป็นเจ้าของนะครับผมตอนนี้ก็ชุดนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะครับผมก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำและแวกใกล้เคียงบ้านของท่านนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดหาซื้อไม่ได้จริงๆก็สามารถติดต่อได้กับ Facebook ของพี่ชินนะครับก็จะมีทีมงานเราคอยแนะนำการซื้อขายให้อยู่นะครับผมแล้วก็ถ้ายังไงก็สามารถติดต่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็ได้นะครับถ้าเกิดพี่ชินมีเวลาก็จะยินดีตอบนะครับผมคราวนี้เพื่อไม่ให้เป็นการน้อยหน้านะครับผมแล้วก็จะมีอีกหนึ่ง clan ที่ปรากฏตัวพร้อมเล่นในชุดนี้เหมือนกันนั่นก็คือ clan เมกาโคโลนีนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นแนวแมลงนั่นเองมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับโอเค ใบแรกครับผมกับ Sharp Nail Scorpio นะครับผมก็จะเป็นแนวแมงป่องนั่นเองเป็น Critical Trigger นะครับผมซึ่งเป็นการปรากฏตัวของ Trigger ครั้งแรกในชุดนี้นั่นเองเพราะว่าปกติแล้วชุดที่มีก่อนหน้านี้จะไม่มี Trigger ทำให้สามารถเล่นแบบเต็มสูบไม่ได้นะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น Rider Mantis นะครับผมก็จะเป็นแนวอ่ะเดี๋ยวเรื่องชื่อแมลงเดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่าจะเป็น Draw Trigger ครับผมอ่ะโอเค ตัวถัดมาครับผมก็จะเป็น Sonic Kikata นะครับผมก็จะเป็น Stand Trigger นั่นเอง และ unit trigger ใบถัดมาก็จะเป็นนักต่อสู้หน่วยพยาบาลแลมพลินะครับผมอ่าซึ่ง trigger ในชุดนี้ก็จะมีให้ทั้งหมดสี่ใบ และก็จะเป็นสไตล์สมดุลนั่นเองนะครับผม จริงๆแล้วรู้สึกว่า clan ที่ปรากฏตัวในชุดนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมดสาม clan คือ Shadow มี Mega Colony แล้วก็มี Dimension Police ที่เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกและสามารถจัดเล่นได้เลยนะครับผม บาง clan อาจจะมีปรากฏตัวมาก่อนแล้ว แต่นี่คือเป็นการที่เรียกได้ว่าจัดเป็น deck เต็มสูบเล่นในครั้งแรก ก็จะเป็นจะเป็น trigger แนวสมดุลทั้งหมดนะครับ และ unit เกรดศูนย์ใบสุดท้ายที่จะเป็นตัวเริ่มให้กับ clan นี้นั่นก็คือ Lava Mutant กิลาฟานั่นเองครับผม ก็จะเป็น unit ที่มีความสามารถช่วยในการ search หาเกรดสองได้ทำให้เราไม่หลุดเกรดมากนักนะครับผม ซึ่งเป็น unit ที่ดีมากๆ ตอนนี้ก็จะมีเกรดศูนย์ให้ทั้งหมดห้าใบนั่นเองครับผม ก็คือตัวเริ่มหนึ่งแล้วก็ trigger ครบเซตนั่นเองครับ อ่า ก็จะมีทั้งหมดห้าใบ โอเค งั้นต่อมาเราจะมาดูเกรดหนึ่งกันบ้างดีกว่าครับผม กับตัวแรกเลย Stealth Millipede นะครับผม อ่า ก็จะเป็นเกรดหนึ่งที่มีเอฟเฟกต์ค่อนข้างดีครับ เพราะว่าช่วย อ่า เป็นตัวเร่งพลังให้ถึง สองหมื่น ได้นั่นเองครับผม เป็นตัวที่สำคัญมากๆเลย ช่วงเร่งเร่งพลังเรา van เราให้ถึง สองหมื่น ได้ เกรดหนึ่งตัวถัดมาครับผมกับ Parasite Madonna ก็จะเป็น unit ที่เป็น Perfect Guard นั่นเองครับผม อ่า ก็ทุก clan จะต้องมีแน่นอนอยู่แล้ว unit ตัวถัดมาครับผมกับ อ่า Gloom Flyman ครับผม อ่า unit เกรดหนึ่งพลัง เจ็ดพัน เอฟเฟกก็ดีครับ เพราะว่าจะเป็นเอฟเฟกเกี่ยวกับการไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามสามารถ stand ได้ในช่วง stand phase นั่นเอง unit เกรดหนึ่งตัวถัดมาครับผมกับปูป้ามิวแทนกิลาฟาก็จะเป็นกิลาฟาเซตนั่นเองครับผม เพราะว่าเมกาโคโลนีในชุดนี้จะมีการปรากฏตัวของอ่าตัวเรียกได้ว่าเป็นวิวัฒนาการร่างเกรดศูนย์ หนึ่ง สอง สามไล่ไปเหมือนกับซึคุโยมิเหลือนกาลาฮัตด้วยนะครับผมก็จะเป็นเซตอ่ากิลาฟานั่นเอง เดี๋ยวเรื่องเอฟเฟกต์ไว้ว่ากันคลิปนะครับผมมันคลิปที่อธิบายของ clan นี้ เกรดหนึ่งก็จะมีให้ทั้งหมดสี่ใบนะครับผมหลายคนจะสงสัยว่าทำไมมันน้อยจังเลย พอดีย้ำอีกทีหนึ่งว่าเมกาโคโลนีนั้นมีการปรากฏตัวออกมาแล้วในชุด บี ที ก่อนหน้านี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยชุดนี้จึงออกมาน้อย เพราะว่ามีการออกมาก่อนแล้วนั่นเองนะครับ สามารถย้อนกลับไปเก็บได้ หรือว่าจะใช้เฉพาะชุดนี้เล่นก็ได้ไม่ผิดนะครับผม มาดูเกรดสองกันบ้างดีกว่าครับ กับนี่เลย Iron Cutter Beetle นั่นเองนะครับผม อ่า นี่ก็จะเป็น unit เกรดสองพลัง หนึ่งหมื่น นะครับผมที่ช่วยเร่งพลังในฝั่ง rear guard ให้ถึง สองหมื่น ได้ เกรดสองตัวถัดมาครับผมกับนี่เลย Water Gang ครับผม อ่า ก็จะเป็น unit ที่ช่วยเร่งการจั่วให้เรานั่นเอง เกรดสองตัวถัดมาครับผมกับนี่เลย อ่า เฮลโจนั่นเองครับผมก็เป็น unit ที่เร่งพลังตัวเองได้เหมือนกัน และ unit เกรดสองใบสุดท้ายครับผมกับ Elite Mutant กิลาฟาก็จะเป็นกิลาฟาร่างเกรดสองนั่นเอง ก็จะค่อยๆไล่ไป ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นั่นเองครับ ก็จะมีให้ทั้งหมดสี่ใบเช่นเดียวกัน โอเค ต่อมาเรามาดูเกรดสามกันบ้างดีกว่าครับผมว่ามีอะไรบ้าง เกรดสามก็จะมีตัวแรกเลยครับผมกับ Dead Warden and Lion ครับผม ซึ่งเป็น unit ที่มาพร้อมกับความสามารถ Mega Blast ก็เรียกได้ว่า Mega Colony ก็ไม่น้อยหน้า clan อื่นครับ เพราะว่าเรามี Mega Blast ให้ใช้แล้วเหมือนกันนั่นเอง เพราะว่าในคืออย่างเช่น ชาโด เนี่ย ชุดนี้จะไม่มี Mega Blast จะออกชุดหน้าจะออก บี ที ศูนย์ ห้า แต่ตอนนี้ Mega Colony อ่ะเรามีก่อนครับผมก็ใช้ย่อยนะครับ คราวนี้มาดูเกรดสามใบถัดมาบ้างดีกว่าครับผมกับนี่เลย Violent Vesper นะครับผมอ่ะก็จะเป็น unit ที่มีความสามารถในการช่วยเรียกพวกอีกแล้ว คล้ายๆกับ Gigantic Charger นะครับผมของ royalpaladin นั่นเอง ก็จริงๆแล้ว unit สไตล์เนี่ยจะมีหลายๆ clan ขึ้นอยู่กับว่าตัวไหนจะออกเร็วออกช้านะครับผมก็จะมีคล้ายๆกันทุก clan นั่นเองเพื่อไม่ให้เสียสมดุลนั่นเองครับแวนการ์ดเป็นเกมที่ค่อนข้างจะสมดุลดีนะครับผมก็แถมในการต่อสู้เนี่ย ต้องวัดดวงกันค่อนข้างเยอะมากเรียกได้ว่าเก่งแท้แต่แพ้ดวงก็มีนะครับผมคราวนี้มาดูเกรดสามใบสุดท้ายบ้างครับผมกับนี่เลย Evil Armor General Girafa ก็จะเป็นกิราฟาร่างเกรดสามนั่นเองครับผมซึ่งบอกว่าหล่อมากๆเอฟเฟกต์ก็ดีครับผมสามารถทำลาย rear guard ฝ่ายตรงข้ามได้ถึงสองตัวในทีทีเดียวเลยก็ว่าได้เรียกได้ว่าไม่ได้น้อยหน้าครับผมสำหรับ clan เมกาโคโลนีนั่นเองโอเคเดี๋ยวจะมาซ้ำกันอีกทีนึงครับผมว่า clan เมกาโคโลนีในชุดนี้มีอะไรบ้างจะมีเกรดสามให้สามใบนะครับ เกรดสองก็จะมีให้ทั้งหมดสี่ใบอ่าตามนี้นะครับผมเกรดหนึ่งก็จะมีให้สี่ใบเช่นเดียวกัน และเกรดศูนย์ก็จะมีห้าใบนะครับผมเป็น trigger สี่ตัวแล้วก็ตัวเริ่มอีกหนึ่งตัว โอเครวมทั้งสิ้นเบ็ดเสร็จนะครับผมก็จะมีประมาณสิบ กว่าใบนั่นเองรู้สึกจะสิบหกใบเดี๋ยวนับก่อน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกใบนั่นเองอ่ะโอเคพี่ชินน่าจะบวกไม่ผิดนะนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ clan เมกาโคโลนีในชุดนี้นั่นเองครับผมใครชอบกดดันฝ่ายตรงข้ามใครชอบป่วนฝ่ายตรงข้ามเมกาโคโลนีครับผมแนะนำเลยทีเดียวหรือใครชอบแมลงเป็นหลักก็โอเคนะครับผมเพราะแมลงก็จะมีความเท่ในรูปแบบของเขานั่นเอง คราวนี้ต่อมาก็จะเป็น clan สุดท้ายนะครับผมแต่จริงๆแล้วก็จะเป็น clan ที่ทุกคนรู้จักกันดีนั่นก็คือ clan royalpaladin นั่นเองนะครับผมซึ่ง clan royalpaladin ในชุดนี้นั้นจะถูกแบ่งออกเป็นสองกล่องกล่องละสองตัวนะครับอย่างที่เคยแจ้งในตอนแรกสำหรับในกล่องนี้ก็จะมีร่างเกรดสองเกรดสามให้นะครับผมแต่กล่องสีเขียวก็จะเป็นร่างเกรดศูนย์กับเกรดหนึ่งนั่นเองมาดูเกรดสองก่อนดีกว่ากับอัศวินสรรพสัตว์กันโมนะครับผมซึ่งนี่ก็จะเป็นอ่าเรียกได้ว่าเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของเจ้ากันโมนั่นเองซึ่งกันโมนั้นจะเป็น unit ที่ เรียกได้ว่าเป็น unit ที่ต่อจากเนี้ยค่อนข้างจะเจอบ่อยเพราะว่าของเขาจะมีหลายร่างค่อนข้างมากนะครับผมนี่ก็จะเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกในร่างเกรดสองนั่นเองซึ่งก็จะเป็นแนวอัศวินที่ใช้พลังร่วมกับสัตว์ทั้งหลายเรียกได้ว่าร่วมกับไฮบริดทั้งหลายของ clan รอยัลนั่นเองไม่ว่าจะเป็นหมาป่าหรือสุนัขป่าอะไรก็ว่าไปนะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นเกรดสองใบแรกเกรดสามตัวถัดมาก็จะเป็นร่างเกรดสามของเขาครับผมกับเขี้ยวแห่งแสงกันโมนั่นเองซึ่งโอ้โหภาพสีสันสวยงามนะครับผมออกแนวสีเหลืองทองอลามซึ่งเท่มากๆครับผมแถมเร่งพลังได้โหดด้วยตัวเขาเองสามารถเร่งช่วยเร่งพลังได้ถึงอ่า สองหมื่น แน่นอนครับผมถ้าเกิดมีการ combo ที่ถูกต้องดังนั้น แคลน royalpaladin ในชุดนี้ก็จะมีอีก สอง ตัวนี้ก็ผมปรากฏตัวออกมาให้เราเอาไปเสริมหรือจัดแบ่งสายนั่นเองสำหรับเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยของแคลนรอยัลในชุดนี้นะครับผมตัวแกนโมเซตในชุดนี้นั้นพระเอกไม่ได้เป็นคนใช้แต่ผู้หญิงที่อยู่ในวงที่อยู่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปนะครับผมสามคนที่เป็นนักร้องในตัวการ์ตูนในในอนิเมะของ การ์ดไฟแวนการ์ดนั้นก็จะเป็นคนใช้นั่นเองพอดีพี่ชินจำชื่อไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมพี่ชินดูภาคตูนภาคหนึ่งไปนานมากๆแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้ไม่ได้ย้อนดูของภาคไทยนี่คือคงต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคนี่ก็จะเป็นเกรดสองและสามของแคลน royalpaladin ในชุดนี้เท่านั้นเองครับผมซึ่งก็ต้องขอบอกว่าชุดนี้นั้นจัดเต็มกันแน่นอนครับผมเพราะว่ามีทั้งแคลน royalpaladin มีแคลนเมกาโคโลนี่และมีแคลนสุดเท่นะครับผมอย่างขอโทษขออภัยครับกองสั่นกับแคลน ชาโดว์พาลาดินนั่นเองครับผมก็ต้องบอกว่าชุดนี้นั้นใครอยากจะจะเป็นเจ้าของครับผมก็สามารถหาซื้อได้แล้วนั่นเองนะครับเพราะว่ามีการวางจำหน่ายแล้วนั่นเองครับผมสำหรับวันนี้ครับผมกับการแกะกล่องให้ดูเฉยๆนะครับว่าข้างในกล่อง วี จี ที บี ที ศูนย์ สี่ หนึ่ง กล่องสีเทามีอะไรบ้างก็คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปหน้าพี่ชินก็จะทำการแกะกล่องสีเขียวเข้มให้ดูต่อแน่นอนสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับอย่าลืมนะครับผมสามารถหาซื้อได้แล้วนะครับผมตามร้านค้าชั้นนำและแวกใกล้เคียงบ้านของท่านหรือถ้าเกิดหาไม่ได้จริงๆก็ติดต่อได้ทาง Facebook พี่ชินครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย